ที่เห็นอยู่นี้คือน้ำมันปนกับน้ำในถังลมนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเอาปั๊มลม สอง แรงม้า Two Stage มาให้ซ่อมที่ร้านนะครับ อาการคือแรงอัดไม่ค่อยดี แล้วก็มีน้ำมันลงไปในถังพักลม นี่ครับ ลงไปในอยู่ในถังนะครับ แล้วก็ปนกับน้ำกลายเป็นน้ำขาวๆเมื่อกี้เลย อันนี้ครับสูบซ้ายคือสูบแรงอัดนะครับ ปัญหาก็คือแหวนลูกสูบของทั้งสามสูบเลย สูบแรงอัด สูบธรรมดาทั้งสองสูบ น่าจะหมดสภาพแล้วเนี่ยครับ ใสแจ๋วเลย ไม่มี ไม่มีความดำแล้วนะครับ ปกติแหวนใหม่จะต้องเป็นสีดำด้านข้างนะครับ อันนี้ใช้จนสึกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเอาเทียบแหวนใหม่ให้ดู นี่ครับแหวนใหม่ จะเป็นสีดำแบบนี้เลย แบบนี้จะทำให้แรงอัดดีแล้วก็จะขูดน้ำมันกลับตอนที่น้ำมันวิทย์ขึ้นมานะครับ เลี้ยงลูกสูบ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแหวนกัน เอาแหวนเก่าออก เอาแหวนใหม่ใส่ จะต้องดำๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า นี้เราก็แกะแหวนเก่าออก อ่า แล้วก็เอาแหวนใหม่ใส่ มันจะทำให้ตัวแรงอัดของลมดีขึ้นนะครับ อันนี้เราเอาแฟบนะครับ ใส่เข้าไปในถังเลย เราจะล้างถังนะครับ ไม่งั้นจะมีคราบน้ำมันเก่าอยู่ นี่ครับ เอาน้ำอัดเข้าไปเลย ผมจะเอาน้ำอัดเข้าไปแล้วเอาลมใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีความมัน มีคราบแฟบ แล้วก็น้ำระบายออกมา เป็นการล้างถังให้สะอาดนะครับ เรามาลองเทสเครื่องกันอีกรอบนึง ตัวเครื่องก็แรงอัดดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตัวลูกสูบฟิตขึ้น อ่า แล้วก็น้ำมันก็จะไม่ลงถังอีกแล้วนะครับ